このジョルノ・ジョバーナにはゆジョルノ・ジョバー。
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยผมจะเรียกว่า Shiro Kung เรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับซูเปอร์แมน roam นะครับชนกับซานิส roam นั่นเองอ่าก็ถามว่าทำไมผมเอาซูเปอร์แมน roam มาชนกับซานิส roam ใช่ไหมนะครับก็คือผมเคยเล่นซานิส roam นะครับแล้วไปเจอเกมหนึ่งมาผมเจอซูเปอร์แมน roam เว้ยปรากฏว่าผมแม่งเล่นแทบไม่ได้เลยนะครับโดนซุปมันถ่ายออกถ่ายออกนะครับผมก็เลยลองเอาซูเปอร์แมน roam เนี่ยมาเจอกับซานิส roam ดูนะครับแล้วปรากฏว่าเฮ้ยเออว่ะแม่งเจ๋งดีนะครับมันต่อกรซานิสได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าซานิสเนี่ยเขาเวลาเขาเจอ roam ตัวทำซีซีอย่างแก๊กเทนอย่างเงี้ยเขาหลุดได้หมดเลยนะครับแต่ซูเปอร์แมนเนี่ยมีซีซีนะครับแล้วเวลาเขากด ulti เนี่ยเขาจะถ่ายได้ต่อเนื่องนะครับเรียบร้อยครับตายไปเลยครับเจออีกกี้โป๊กแล้วเกมนี้เป็นอีกกี้ด้วยนะครับก็คือซูเปอร์แมนเวลาเขาถ่ายเขาถ่ายต่อเนื่องนะครับ skill ซี ซีของซานิสเนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัดนะครับก็คือเขาจะล้าง ซี ซีก็ต่อเมื่อใช้ skill ใช่ไหมเออแล้วเวลาเขาใช้ skill ครบสามครั้งเนี่ยก็เขาก็จะล้าง ซี ซีไม่ได้ละนะครับแล้วซุปมันถ่ายได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะอ่ะก็แน่นอนนะครับหลายคนก็จะถามว่าเฮ้ยซานิสมันเอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์แมนมันแก้ซานิสได้ไงใช่ไหมนะครับนะคือผมก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกนะครับว่ามันแก้หรือไม่แก้นะครับแต่คือที่ผมลองมามันค่อนข้างต่อกรได้ดีนะครับแต่ต่อกรในที่นี้ไม่ใช่ว่า หนึ่งหนึ่ง นะคือซูเปอร์แมน หนึ่งหนึ่ง มันสู้ซานิสไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะอันนี้คือรู้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงกรณี หนึ่งหนึ่ง นะก็คือกรณีใน team fight นะครับเวลาซานิสมันโดดเข้ามาเนี่ยเราไถออกให้เพื่อนนะครับหรือไม่ก็ไถแบบเสิร์ฟมาให้เพื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ไถนะครับนะแล้วก็สร้างความป่วนให้ซานิสเออประมาณนี้นะครับนะแบบป่วนอ่ะเออป่วนให้เพื่อนเราได้ฆ่าซานิสประมาณนี้ดีกว่านะครับถ้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือผมเน้น team fight พูดถึงกรณี team fight นะครับอือหือแล้วไถเสิร์ฟไปก่อนทีหนึ่งต้อง skill สองหนีเลยฮะอายาเตะมาก็ต้องบอกว่าผมเล่นเอ่อเอาบีแจนเข้าไปแล้วแล้วใส่ดีครับตรงนี้เสิร์ฟเลยตายไหมสักตัวหนึ่งเรียบร้อยครับฮายาเตะตายโอ้ยวันนี้เอ เฮ้ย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 โอ้โหอือหือแล้วผมตาย
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ก็คือซูเปอร์แมนเนี่ย นะครับ ก็ถ้าเจอ ซี ซี ไม่เยอะก็เล่นได้นะครับ อย่างเกมนี้คือ ซี ซี ไม่ค่อยเยอะเลยนะครับแล้วตัวรอบข้างเนี่ย มันจะเป็นตัวแบบ slow มากกว่า นะครับ ก็ถึงไม่ถึงขั้นที่แบบว่าขัดไอ้ stack ของซุปได้ แต่ก็ขัดได้แหละนะครับ โหตอนนี้โดนขัดเลยครับพูดปุ๊บโดนขัดเลย แต่ไม่เป็นไร นะครับ ไม่รู้ว่าโดนขัดหรือว่า <laughs> กูปล่อยมืออนาล็อกเนี่ยนะครับเออไม่เป็นไรช่างมันนะ ถือว่าเพื่อนแก้ได้ดีนะครับ เกมนี้เจอกับบีแจน เม็ดม่วงด้วยนะครับ อนาคตเม็ดส้มแน่นอน แต่ว่าตอนนี้กูแตกนะครับ โดนไฮยาเตะมันลำ แหมพูดถึงแล้วก็เล่นพลาดหลายทีเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปผมยังเล่นซูเปอร์แมนไม่ไม่ค่อยเก่งนะครับ คือคือเล่นอ่ะเล่นได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเซียนแบบว่า flicker ไถอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็มาเล่นแบบไถให้เพื่อนได้อะเออนะครับ ไม่ได้ขนาดนั้นนะ ไม่ใช่ main ซูเปอร์แมนนะบอกจริง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ มันก็สร้างความปั่นป่วนให้ซานิสได้อยู่นะครับ แต่เกมผม อืมไถไปเลยทีหนึ่งอ่าตอนนี้ ulti แล้วนะครับ ออกเลยฮะ เนี่ยคือเอาง่ายๆครับรอให้เขา ulti เขา ulti เมื่อไหร่คือไถออกได้เลยนะครับ เกมนั้นผมเล่นซานิส roam แล้วเจอคนเล่นซูเปอร์แมนเป็นนะครับ มันไถออกแบบผมเดินไม่ได้อะนะครับ แล้วก็โดนเพื่อนเขาเก็บงานไป เออว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็เลยเอามาลองดู เนี่ย ผมต้องบอกว่าผมไม่ใช่ main ซูเปอร์แมนนะนะครับ แล้วเดี๋ยวดูผมนะครับว่ามันปั่นซานิสได้ขนาดไหนอ่าอ่า อันนี้ ulti มาละ เอ้ยยังไงยังไง ยังไงเพื่อนมาแล้ว โอ้โห แล้วไฮยาเตะลำต้องปล่อยก่อนนะครับ อันนี้ช็อตนี้ต้องปล่อยก่อน ก็อันนี้ผมมาพากย์เสียงเอาที่หลังนะครับนะเกมนี้ผมไม่ได้เล่นในมือถือเอ่อ iPad <laughs> เรียกมือถือเฉยเลยเรียก iPad นะครับปกติอัดคลิปเนี่ยผมจะอัดคลิป rov ใน iPad นะ แต่ว่า คลิปนี้เนี่ยผมเล่นในโทรศัพท์นะครับเออโทรศัพท์ Oppo นะครับ คือภาพสีมันก็อาจจะต่างจาก iPad นิดนึงเออ iPad มันก็จะดูแบบสีมันจะสดใสกว่าเออดูลื่นตากว่านะครับ แต่ว่าใน Oppo ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะตอนนั้นผมเล่นอัดในมือถือไงไม่ได้เล่นใน iPad นะครับ อืม ตายไปครับซานิสแต่ก็แลก เออแลกอยู่นะครับไวโอเลตยังไม่ค่อยแรงมากนะครับต้นเกมก็พอยิงยิงไปนิดนึงอยู่แต่วันนี้ โอ้โหไวโอเลต flicker เลยครับ <laughs> ลิงมันจะทุบ นะ flicker แล้วก็มาเล่นต่อนิดนึงนะ โอ้แต่เลนล่างชิบหายแล้วบัตมันไหล ไหลรัวเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไปกันให้ก่อนนะครับ โอ้ สวยครับ อิกกี้ได้บัตมาอยู่ อ่าเดี๋ยวรอรอบีแจนลงมานะ ผมรอบีแจนลงมานะครับ บีแจนเห็นใน minimap ละจังหวะนี้ เอาแล้วขี่รถลงมาแล้วครับไถเสิร์ฟไว้ก่อนแล้วเปิดตา slow แล้วก็ไถเสิร์ฟอือหือแล้วเข้ามาอย่างสวยฮะรถปอเล็กตึงมาอย่างนี้ยังไงยังไงครับซานิสไม่ซานิสอ่าเรียบร้อยซานิสเรียบร้อยครับผมเจอปิดอย่างนี้อ่ะคราวนี้เพื่อนตี object นะครับเดี๋ยวเราโซนให้เพื่อนก่อนนะเผื่อมีตัวมาแล้วเราก็ค่อยๆโซนไว้นิดนึงนะไม่ต้องโซนลึกมากนะครับอ่ะเขาอยู่กลางกันสองตัวเขาตายสองนะครับก็เท่ากับว่าเราได้ object ไปอ่ะเดี๋ยวนี้รีก่อนนะครับเขาจะเอา dark นะเนี่ยเออแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปเลยบอกเพื่อนได้ว่ากำลังไปโอ้ได้ dark ไปแล้วนะครับไม่เป็นไรมาเพื่อนยังไงใส่ไหมแต่บีแจนโหดมากนะครับสมกับเม็ดม่วงจริงนะครับอันดับสิบสองอีกไม่นานเม็ดส้มแน่นะครับอันนี้ผมไม่รู้จักนะผมต้องบอกว่าผมไม่รู้จักกับบีแจนนะอันนี้คือกดโซโล่เลยนะครับเอาเอาเอามาดิมาโอ้ยได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยอะโดน execute เฮ้ยซานิสมันมี execute นะครับถ้าจะเล่นกับไอซานิสจริงๆเนี่ยก็คือให้เขาสับก่อนแล้วก็ให้เขาเปิดตาก่อนนะครับถ้าซูเปอร์แมนไป ulti ก่อนเนี่ยแล้วโดนเปิดตา slow ใช่ไหมแล้วโดน ulti เนี่ยมันก็ไม่เสียหายมากนะเพราะว่าเวลาซูเปอร์แมน ulti stack มันจะขึ้นไวนะครับอืมหลอดเหลืองมันจะขึ้นเร็วนะก็คือจะไถก่อนก็ได้หรือว่าเราซานิสสับก่อนก็ได้แต่ถ้าก็ชัวร์เอาชัวร์แบบว่าไถซานิสได้เรื่อยๆเนี่ยให้ซานิสเขาสับก่อนนะครับแล้วก็ให้เขาเปิดตาก่อนอ่าแล้วเราค่อยไถอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะมายังไงอีกทีอ้าวสับแล้วครับไถเลยครับไถเลยแล้วโอ้โหโดนอิกกี้ว่ะโหขอโทษเลยเพื่อนแต่ไม่เป็นไรได้เรียวมะมาเรียวมะช่วยเออเรียวมะมาเติมพอดีครับแล้วก็ได้ทูเลนมาด้วยนะอ่าถือว่าสวยอยู่เติมสวยนะครับเอาละจังหวะนี้เพื่อนเรียกตี dark แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปเหมือนเดิมฮะคอยไปดูไปโซนไอ้แต่ว่าเพื่อนเราได้ dark แล้วเราจะมี fight ไหมจังหวะนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่ายังไงเข้าไปต่อยทีนึงก่อน stun อ่ะเปิด ulti แล้วฮะแล้วก็อู้ไถไม่โดนซานิสชิปหายละนะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยเอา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 เรียบร้อยฮะไวโอเลตฟิกเกอร์โยกยิงไปทีหนึ่งฮายาเตะตายนะครับยังไงยังไงซานิสเอายังไงจังหวะนี้ซานิสโอ้โหแล้วซานิสสับเรียวมะโอ้โหไม่รอดนะครับอย่างนี้รอดยากเราต้องรีบไปครับไปรับกลางก่อนไม่งั้นเดี๋ยวกลางแตกแล้วเราจะซวยก็เกมนี้ออกเปิดตามานะครับเปิด map ก็ในเมื่อซานิสอ้าวไปแล้วฮะรถปอเล็กตึงอ๋อแหมโอ้โหดิฟแล้วได้มาครับจังหวะนี้ฟิกเกอร์ไถเลยครับยังไงยังไงนี่ไงตายครับโอเคคัดไว้นะครับไม่ให้เพื่อนเข้ามาวิจารณ์บอกโจมตีอย่างนี้เราก็ไปเลยครับยังไงยังไงสับไหมเอ้าไปสับบีแจนนะชิปหายละ เอ้าแล้วกูโดนอะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้ยคือผมผิดพลาดเยอะอยู่นะครับอาจจะ ขัดใจ main ซูเปอร์แมนหลายคนอยู่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดผมทำมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเออแต่ก็มีผิดพลาด ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับซูเปอร์แมนไม่ใช่ main ผมนะเวลาผมเล่น roam ก็เล่นพวกเทนนะครับ เทนไอ้แล้วก็อะไรอีกอะเบลดัมนะครับซีเนียลเออนะครับแล้วก็แบบพวก roam แบบตัวเปิดอะนะครับอย่างไอ้กบอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่ค่อยได้ เล่นซูเปอร์แมนเท่าไหร่เวลาเล่น offlane ผมก็ไม่ได้เล่นซูเปอร์แมนด้วยนะครับเล่นแต่ตัวอื่นเหมือนกันอ่านี่เปิดตา slow ให้เพื่อนนะครับแล้วยังไงเข้าไปถ่ายเลยครับจังหวะนี้เอาเอาจะเข้า อ่าสับแล้วแล้วยังไงแล้วบีแจนเข้าต่อสวยเลยครับจังหวะนี้ รอตีนให้เพื่อนเล่นนะครับ roam แรก roam ว่ะจังหวะนี้เพื่อนเล่นกันได้ก็โอเคนะ เออนะครับเกมนี้เห็นว่าเพื่อนเล่นกันโอเคเลยแหละนะครับทั้งบีแจนทั้งเรียวมะเติมกันค่อนข้างสวย นะครับ โดยเฉพาะบีแจนนี่ไม่เสียชื่อเอ่อไอ้นี่เลยนะครับนะเม็ดม่วงเลยนะ แล้วเม็ดม่วงระดับเกือบ top สิบอะนะครับเออถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะครับ อ่ายังไงจังหวะนี้ อื้อหือกูจะถ่ายออกแล้วจะไปยิงเลเซอร์หาพระแสงอะไรครับพระแสงเลเซอร์แล้วจังหวะนี้เข้าแล้วแต่ว่าไม่มี skill สองนะครับ เปิดตาขู่ไปก่อนนะครับแม่งกูจะน่าจะเก็บ skill สองไว้ไอ้กระโดดต่อยนะครับทำอะไรอยู่วะเนี่ย ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้รถปล่อยตึงไปแล้วครับจังหวะนี้ เอาข้ามขื่อไปด้วยแล้วก็เรียบร้อยครับผมตายไปเลยเจออันกิอิกตี้เข้าไปอิกกี้ดิอิกตี้อะไรของเราเนี่ย เออชิโร่สติก่อนเฮ้ยมาถ่ายเข้าไปนะครับยังไงจังหวะนี้บีจานบอกจบ นะครับก็จัดให้สิครับโอ้โหแล้วเรียวมะเข้าอย่างสวย มาจังหวะนี้ขึ้นบ้านนะครับไอเทมผมสี่วิสามวิมาแล้วถ่ายออกเลยครับโอ้โหจังหวะพอดีเป๊ะแล้วนี่ครับดูครับถ่ายครับ ถ่ายครับไม่ต้องเข้าไปหาเพื่อนถ่ายครับถ่ายเรื่อยๆแล้ว flick ออกโอ้โหเรียบร้อยฮะเจอหลอกล่อ execute flicker โยกออกอด execute ไปเลยแล้วจังหวะนี้จบบ้านนะครับ เมื่อกี้ผม flicker ออกนะครับนะเออเล่นเชิงนะให้เขาเสีย execute แล้วก็เรียบร้อยครับ ชนะไปเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับแรงประมาณนี้อ่ะ โอเคก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมก็ เอ็ม วี พี เป็นบีแจนเม็ดม่วงโอ้บอกเลยบีแจนเล่นดีมากนะครับอนาคตผมว่าเม็ดส้มแน่นอนนี่ไม่ได้อวยนะแล้วผมไม่ได้รู้จักส่วนตัวด้วยนะครับนี่ผมบอกไปผมกดโซโล่มา นะครับ ถ้าชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจผมด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับ ใครที่เล่นซุปเก่งๆเนี่ย สามารถเอาซุปเปอร์แมนไป roam ได้เลยนะครับ เวลาเจอซานิสถ้าเกิดใครคิดว่าเอ้ยไอตัวซีซีแม่งก็แบบชนะซานิสยากใช่ไหมเออนะครับ พวกแก๊กพวกเทนอย่างเงี้ยซานิสแม่งแบบหลุดได้หมดเลยอ่ะนะครับนะอ่ะก็ลองเอาซุปดูนะครับนะซุปนี่ผมบอกเลยว่าปั่นประสาทไอ้เจ้าซานิสได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนะเออถ้าเกิดเขาอ่าสับมาใช่ไหม ulti ไถสวนเลยนะครับนะจะไถออกหรือว่าไถให้เพื่อนมาฆ่าก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่าไถออกแล้วแล้วเราไม่ได้โฟกัสแบบว่ากัน carry กับ mage เนี่ยเผื่อแบบ offlane ฝั่งตรงข้ามเขาเป็นตัวล้วงเงี้ยป่าเขาเป็นตัวล้วงนะครับนะแบบป่าอ้อยคีล่านะครับ offlane เป็นลิงเป็นแพนด้าอย่างเงี้ยนะครับก็ เน้นแบบว่าไถไถเข้าดีกว่าเออจะไถคุบวงในก็ได้ แต่แต่ว่าให้เขาอะสับเราก่อนนะนะครับไม่ใช่แบบว่าเขายังไม่สับแล้วอยู่ดีไปไถเข้าวงในให้เพื่อนอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหกองหน้าเลยนะครับแล้วอย่างั้นก็ไม่ดีเหมือนกันนะเออ ก็รอให้เขาสับดีกว่านะครับแล้วค่อยไถเข้าให้เพื่อนนะ หรือถ้าเกิดแบบว่าเพื่อนโดนซานิสสับอยู่ แล้วเขาวิ่งไล่มาเงี้ยก็ไถออกให้เพื่อนได้นะครับแล้วซานิสก็อดได้ kill ไปอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับนะซูเปอร์แมนมันต้องไถให้เพื่อนฆ่านะครับ ผมไม่ได้พูดในกรณีหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งสู้ซานิสไม่ได้หรอกนะครับเออยังไงก็ต้องไถให้เพื่อนฆ่าอยู่แล้วนะครับซูเปอร์แมนมันเป็นตัวที่แบบว่าเน้นเล่นกับเพื่อนนะเล่นกับทีมนะครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายครับผม